และมาต่อกันที่ภารกิจต่อไปครับ ซี เจ ที่นั่งรู้สึกผิดอยู่นะครับ เนื่องจาก ซี เจ เพิ่งไปจัดการไรเดอร์เพื่อนร่วมแก๊งมาในภารกิจก่อนนะครับ แต่ซีซ่าก็เข้ามาปลอบใจนะครับ บอกว่านายทำถูกแล้ว ซี เจ ไอ้ไรเดอร์น่ะมันเป็นคนเลว มันสมควรที่จะตาย นายรู้ไหม ไอ้ไรเดอร์น่ะมันเคยแอบแตะอังเคดดี้น้องสาวของนายด้วย แต่ฉันไม่เคยบอกนาย เพราะกลัวนายจะคิดมากและในระหว่างที่กำลังคุยกันอยู่วูซี่ก็เดินเข้ามานะครับ วูซี่บอกว่ามันยังไม่จบนะ ซี เจ โรงงานผลิตแป้งก็ยังอยู่ คนงานผลิตแป้งก็ยังทำงานอยู่กันปกติ นายต้องไปทำลายมันเดี๋ยวนี้ ซี เจ ก็โอเคได้ เดี๋ยวผมจัดการให้ พอเดินออกมาหน้าร้านวูซี่ก็จะโทรมาบอกเรานะครับ บอกว่าเฮ้ ซี เจ นายต้องไปเอารถมาหนึ่งคัน แล้ววางระเบิดไว้ในรถ แล้วนำรถไปที่โกดังของพวกมัน ระเบิดโรงงานของพวกมันซะ และในภารกิจนี้ก็ตามที่วูซี่บอกเรานะครับ เราก็ไปรับรถคันหนึ่งที่เตรียมระเบิดไว้นั่นเองนะครับ นี่เลยช่างก็บอกว่าเฮ้ ซี เจ ขับเบาๆนะ ด้านในมันมีระเบิดติดตั้งอยู่ โอเคได้เพื่อนขอบคุณมาก และทีนี้เราก็ขับรถไปที่โรงงานนรกนั้นเลยนะครับ และตอนนี้เราก็ขับรถมาที่โรงงานที่ว่าแล้วนะครับสำหรับภารกิจนี้นะครับ บอกได้เลยว่าต้องจัดการไอ้สองคนนี้ก่อนนะครับ นี่เลยเราก็จัดการมันไปก่อนนะ ถ้างั้นมันจะไม่ให้เราเข้าไปด้านในนะครับ หลังจากที่เราจัดการยามสองคนนี้ได้นะครับ ประตูมันก็จะเปิดเองนะครับ นี่เลย ไอ้คนร้ายมันอยู่ด้านนอกไปจัดการพวกมัน โอ้โหช่างโง่เหลือเกินนะครับ เปิดประตูให้เราเฉยเลยนะครับ ในภารกิจนี้เราไม่ต้องลงจากรถนะครับ ถ้าลงนี่ก็ตายสถานเดียวนะครับ แล้วก็ขับรถเข้าไปด้านในเลยนะครับ ก็คือไม่ต้องต่อสู้ให้มันเปลืองลูกกระสุนนั่นเองเนาะ และให้เราขับรถมาตรงนี้เพื่อที่จะเข้าไปในโรงงานของพวกมันนั่นเองครับ นี่เลยขับเข้าไปเลยนะ ให้เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะเจอจุดวางระเบิดเองนะครับ นี่เลย เหมือนจะไม่มีคนอยู่นะครับเนี่ยโรงงานเงียบๆ เมื่อกี้แวบๆนะครับ อยู่กันเต็มเลย เหมือนกับไม่ใส่เสื้อผ้าเลยนะเมื่อกี้ หลังจากที่เราวางระเบิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องผ่าฝูงชนพวกนี้ออกมาด้วยนะครับ นี่เลยมันก็จะอยู่ด้านในนะครับ แต่ว่ามีเวลาให้แค่สามสิบวิเท่านั้นนะครับ เราต้องรีบออกมานะ ถ้าไม่งั้นตายนะครับ นี่เลยมันจะอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ เมื่อกี้ แต่ผมไม่หันกลับไปแล้วกันนะ ผมรีบวิ่งหนีออกดีกว่านะ ไม่ยิงกับพวกมันแล้ว โอ้โห นี่มีตรงนี้ด้วยคนนึง โอเคครับ หลังจากที่เราระเบิดโรงงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราวิ่งหนีออกมานะ และหลังจากนั้นให้เราวิ่งออกมาหน้าโรงงานนะครับ ประตูมันก็จะปิดใส่หน้าเรานั่นเองนะครับ แต่ว่าเราเทพกว่านั้นนะครับ เพราะว่ามีอีกทางหนึ่งที่สามารถที่จะขับรถออกมาได้นะครับ มันก็คือตรงนี้เลยครับ นี่หนีไปเพื่อน ฟึบก็ให้ โอ้โห อย่างหล่ออะเฮ้ย ออกได้ปะเนี่ย พอดีไหม โอ้ย พอดีเฉยเลยนะครับ และหลังจากที่เราขับรถออกมาได้แล้วนะครับ เราก็กลับไปที่ร้านซ่อมรถของ ซี เจ เลยนะครับ มาต่อที่ภารกิจต่อไปครับ ซี เจ ได้รับสายปริศนาจากชายลึกลับนะครับโทรมาบอกว่าฉันรู้ความเคลื่อนไหวในคุกเกี่ยวกับพี่ชายสวิตของนายถ้านายอยากจะรู้ว่าพี่ชายของนายอยู่สุขสบายดีหรือเปล่าให้นายมาหาฉันที่บ้านร้างกลางทะเลทรายพอ ซี เจ มาถึงแล้วนะครับก็ไม่เจอชายปริศนาคนนั้นนะครับเจอแต่พวกช่างรถนะครับแล้วก็จะมีลำโพงอยู่อันนึงนะครับแล้วก็จะมีเสียงของชายปริศนาดังออกมาจากลำโพงบอกว่าฉันจะบอกนายก็ต่อเมื่อนายขับรถบิ๊กฟุตได้เก่งถ้านายขับมันได้ฉันอาจจะบอกบางอย่างที่นายอยากรู้ก็ได้นะและ ซี เจ ก็ยังงงๆอยู่นะครับและเดินมาหาช่างนะครับช่างก็จะบอกกติกาต่างๆให้รู้นะครับและเราก็ต้องทำตามนะครับเพราะ ซี เจ ก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าชายปริศนาคนนั้นเขาคือใครและในภารกิจนี้เราก็ขับรถตามจุด checkpoint ไปเรื่อยๆนะครับมันจะมีทั้งหมดสามสิบห้าจุดนะครับแนะนำเป็นอย่างยิ่งนะครับเราต้องค่อยๆขับด้วยนะครับเพราะว่ามันมีทางลาดชันนั่นเองนะครับถ้าเราตกทะเลภารกิจก็จะไม่ผ่านเลยนะครับและหลังจากที่เรากลับมาแล้วนะครับตัวเกมมันจะพูดไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่อันดับของเรานะครับถ้าสมมติว่าเราได้ที่หนึ่งนะครับเจ้าตัวละครลูกน้องของชายลึกลับมันก็จะบอกกับเราว่าเจ้านายของฉันพูดถูกและมันก็เดินเข้าบ้านไปซะงั้นเชียวนะครับ มาต่อที่ภารกิจต่อไปครับ ซี เจ ตกใจเหมือนกับเห็นผีเพราะว่าได้เจอกับเจ้าโทริโน่ที่ ซี เจ เพิ่งจัดการไปนั่นเองนะครับ ซี เจ ก็ตกใจเป็นอย่างมากนะครับเนื่องจากได้ยิงฮอของโทริโน่ตกลงไปแล้วนะครับและโทริโน่ก็ทนไม่ไหวนะครับก็เลยบอกให้ ซี เจ หุบปากแล้วก็นั่งลงแล้วก็บอกว่านายไม่เคยเห็นคนหล่องั้นเหรอ นายทำไมตกใจขนาดนี้ที่จริงแล้วฉันก็คือสายลับที่แทรกซึมเข้าไปในองค์กร Local Syndicate นายรู้ไหมว่ามีองค์กรที่ใหญ่มากกว่านั้นก็คือองค์กรของฉันรัฐบาลกลางพวกเรากำลังต้องการคนเทพๆแบบนายอยู่ฉันอยากจะให้นายไปขโมยรถน้ำมันมาให้หน่อยนายก็พาน้องเขยของนายมาสิไอซีซ่านะและนายห้ามพูดเรื่องนี้ให้กับใครได้รู้นะและถ้านายทำตามฉันพี่ชายสวิตของนายก็จะอยู่สุขสบายถ้างั้นตกลงตามนี้นะและในภารกิจนี้ ซี เจ ก็นัดซีซ่าให้มาเจอที่บ้านพักของเจ้าโทริโน่นี่แหละนะครับที่กบดานก็ว่าได้เนาะสำหรับเจ้าโทริโน่นะครับและทีนี้เราก็ขับรถไปขโมยรถน้ำมันตามคำสั่งของเจ้าโทริโน่เลยนะครับและตอนนี้เราก็เจอรถน้ำมันแล้วนะครับภารกิจนี้ก็ไม่มีอะไรยากนะครับจะให้ซีซ่านี่แหละนะครับเป็นคนขึ้นไปบนรถน้ำมันนะครับภารกิจนี้อย่างกับ The Fast เลยทีเดียวเชียวนะครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว เอาเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้วก็ให้ซีซ่าปีนขึ้นไปนะครับแต่ถ้าว่ามันทำไมมันยากจังเลยครับเนี่ยเอาดิซีซ่าซีซ่าปีนกระโดดโอ้นี่ไงเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็รอให้ซีซ่าจัดการคนขับรถนะทีนี้ซีซ่าว่าไงจัดการได้ยังเนี่ยอ๋อเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ซีซ่าเตะคนขับรถออกไปแล้วนะครับเราก็ขึ้นไปขับแทนนะครับทีนี้และให้เราขับรถน้ำมันกลับมาที่อู่ของ ซี เจ นะครับเพื่อที่จะรอการติดต่อจากเจ้าโทริโน่ต่อไปนะครับหลังจากที่เราเอารถน้ำมันมาเก็บเรียบร้อยแล้วภารกิจนี้ก็จะเสร็จสิ้นนะครับ มาต่อที่ภารกิจ ต่อไปครับโทริโน่
Roger that, big monkey. I got a thirteen six red vulture.
กำลังส่งรหัสลับให้กับรัฐบาลกลางอยู่นะครับ
Need to acquire a drowning baby.
ส่วน ซีเจ ก็
Oh,
จะมา ทวงนะครับว่าตอนนี้พี่ชายของผมส
Carl, I need you to do me a favor. Yeah, I'll do you a proper injury, man.
วิตอยู่ดีหรือเปล่าในคุกนะ
What you knowing about my brother? <laughs> Relax.
และเจ้าโทริโน่นะครับมันก็บอกว่าเฮ้
He's in prison upstate.
ซีเจ นายไม่ต้องเป็นห่วง
D wing,
หรอกพี่ชายของนายน่ะอยู่ดีแน่นอนเพราะ
cell thirteen. To the left, I got a child killer who wants to rip his throat out.
ว่ามีพวก เทมเพนีกับโพซิกกี้รอส่ง ข้าวส่งน้ำให้ตลอดนายสบายใจ
To the right of him, I got a white supremacist who wants to eat his heart.
ได้แต่มันไม่ใช่เรื่องของฉันหรอกนะและนายรู้บ้างไหมว่าไอ้โพซิกกี้กับเจ้าเทมเพ
Now, don't worry.
นีมันรวมหัวกันเพื่อที่จะใส่ร้ายนายว่า
Tenpenny and Pulaski are already relatively benign.
นายเป็นคนฆ่าตำรวจและมันก็เอาเรื่องนี้มาขู่นายเพื่อที่จะให้นายทำงาน
Unless, of course, you're a family member Tagliabue
ให้กับพวก
Dispose of that.
มันแต่มันก็ไม่ใช่
You do the...
เรื่องของฉันอีก
I need you to head over here.
นั่นแหละ ฉันสนใจแค่เรื่องงานของฉัน
We'll take the outside. Okay?
นายจงทำตาม
Now, if they let off a flare, we got some precious cargo to collect.
ที่ฉันสั่ง ถ้าทำได้ ดีพี่ชายของนายก็จะ
Hey, hold up. What about my brother and all that shit?
อยู่ดีไปด้วยงั้น โอเคตามนี้นะไปทำงานได้แล้ว
Everything's under control. We'll talk later. Come on, get out of here.
และในภารกิจนี้ให้เรามารับ อาร์ พี จี ก่อนนะครับที่เมืองแม่มดตรงนี้แหละนะครับพอมาถึงก็จะได้เจอกับทรโขงนั่นเองนะครับก็จะมีเสียงของเจ้าโทริโน่ดังออกมานะครับสั่ง ซี เจ เป็นก๋วยเตี๋ยวเลยทีเดียวเชียวนะครับให้นายขึ้นไปบนเขาไปรับของเถื่อนให้กับฉันและ ซี เจ ก็ขับรถขึ้นมาบนเขานะครับแล้วก็ปล่อยสัญญาณควันออกมานะครับเพื่อที่จะให้เฮลิคอปเตอร์มาส่งของเถื่อนที่ยอดเขาตรงนี้แหละนะครับในระหว่างที่กำลังปล่อยของเถื่อนลงมานะครับงานเข้าตำรวจมาจากที่ไหนไม่รู้นะครับเป็นหน่วยสวาทด้วยนะครับ ซี เจ ก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับก็คือมี อาร์ พี จี แล้วเหมือนกับนัดกันไว้นะครับก็ใช้ อาร์ พี จี นี่แหละนะครับทักทายพวกหน่วยสวาทไปนะครับก็จัดการฮอของมันให้หมดนะครับหลังจากที่ฮอของเราสลัดพวกนี้ออกมาได้นะครับฮอของเราก็จะปล่อยของเถื่อนออกมานะครับแต่ของที่ปล่อยออกมามันก็ปลิวไปตามแรงลมนะครับเราก็ต้องตามไปเอาเนาะและหลังจากที่เราได้ของมาแล้วนะครับเราก็ไปส่งที่เมืองแม่มดภารกิจนี้ก็จะเสร็จสิ้นนะครับ
It's amazing.
มาต่อที่ภารกิจต่อ ไปครับซี
What's up now, Toreno?
เจ ก็ย้อนกลับมาหาโท
This history, it's all lies.
ริโน่นะครับแล้วก็ยื่นข้อ เสนอด้วย
It says Hitler killed himself.
นะครับถ้าผมทำงานให้กับ คุณคุณต้องปล่อยพี่ชายสวิตของ
Hey, man, what did you want?
ผมนะส่วนเจ้าโทริโน่ก็บอกว่า
Is you gonna free my brother? No,
ฉันต้องการที่จะ
not now.
ให้นายทำงานต่อ
And here's a little news flash.
และนายก็ทำงานได้ดีมากเลย
I said that to get you to do something for me.
แต่มันยัง
Man, you real fucked up.
ไม่ใช่ตอนนี้นะ
The shocker is, we are gonna look after him.
ซีเจ ตอนนี้มีสายลับจาก ปานามา และรัสเซีย
Because I need him alive as much as you do.
กำลังหมายหัวนายอยู่ เขาอาจจะจับนายไปทรมานไข่ก็ได้นะ
Caliper on the genitals. That ain't nothing cool, man.
และตอนนี้นายต้องทำงานก่อน
Just leave me alone.
ก่อนที่จะได้สิ่งนั้น
You bad news. Don't worry about it.
ไป
The Russians got bigger things to worry about than your genitals, believe me.
ฉันอยาก จะให้นายไปซื้อกิจการแห่ง หนึ่งมันไม่แพงมาก หรอกถ้านายทำได้
Whole country is shit.
พี่ชายสวิตของนายก็มีโอกาส
Now, we try hard to put a wet one here pretty soon, right?
รอดก็ได้นะ นายไปจัดการมันซะเถอะ
Enough of this little devil shit. Get out of here. Come on, beat it.
และในภารกิจนี้เราต้องหาตังค์แปดหมื่นเพื่อที่จะมาซื้อกิจการเครื่องบินตรงนี้นั่นเองนะครับ หลังจากที่เราซื้อเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นไปด้านบนนะครับ โทริโน่มันก็จะบอกให้เรามาขับเครื่องบินนะครับ ทีนี้เราก็ต้องฝึกให้ผ่านทุกอันเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ เทคนิคก็คืออย่าลืมเก็บล้อด้วยนะครับ คุณก็จะบังคับได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีมินิเกมอยู่ประมาณสัก สี่ห้า มินิเกมนี่แหละนะครับ เราต้องเล่นให้ผ่านทุกภารกิจเลยนะครับ ผมว่ามีภารกิจหนึ่งที่ยากที่สุดนะครับ ก็คือการหมุนเครื่องบินนี่แหละนะครับ ผมหมุนยังไงก็ไม่ผ่านสักทีนะครับ อันนี้เป็นการหมุนที่ผ่านแล้วของผมนะครับ นี่เลย หมุนแบบว่าทุลักทุเลมากนะครับ ก็ลองทำตามผมดูนะ มันจะให้หมุนสองรอบนี่แหละนะครับ ถึงจะผ่านนะ ภารกิจสุดท้ายก็แค่กระโดดร่มลงเป้าหมายนะครับ ภารกิจนี้ก็จะเสร็จสิ้นนะครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม